ลอมั่งมองประเด็นนี้ไง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ศ็อลลิอะลานบีนามุฮัมมัด
เดี๋ยวคำถามเมื่อกี้ ตอบหมดยังนะดูดิ
อัลฮัมดุลิลลาห์ผมตื่นเต้นไปกับพี่น้องด้วย
ประเด็นไหน
โอ้ย
ลุ้น ผมเองไม่เคยบู๊แบบสองคนเนี่ยนะ วันนี้ ตื่นเต้นตกใจด้วยบางที นี่ถ้าอาจารย์บิดีนอีกคนนึงทุบโต๊ะนะโอ้ย คง
มาเนี่ยมาไม่รู้กลับไปยัง
อะไร เอางี้กันแล้วกันนะครับ เรื่องของ ครูบาอาจารย์อาจจะมีเทคนิคในการที่จะพูดแล้วก็นำเสนอ แต่บางครั้งนะครับผมยอมรับว่าการพูดคุยบางครั้งการชี้แจงของถูกเนี่ยแน่นอนแล้วครับสำหรับคนที่เขารู้สึกต่อต้านเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นการโจมตีหรือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการสร้างความแตกแยกอะไร และพี่น้องมานั่งฟังเนี่ยที่พี่น้องไม่มีใจอคติเนี่ยพี่น้องไม่ได้นึกว่าเราว่าใคร แต่ถ้าพี่น้องรู้สึกอคติเมื่อไหร่ฟังบางทีฟังเรื่องถูกก็มองเป็นเรื่องผิดเป็นเรื่องมันไม่น่าพูดอย่างงู้นอย่างนี้นั่นคือความรู้สึกทั้งหมดเลยแต่เราดูหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าถ้ามีแต่คนจะพูดแบบพูดเอาใจมวลชนอย่างเดียวเนี่ยศาสนามันจะอยู่แบบไม่ยั่งยืน นะครับมันจะอยู่ไม่ยั่งยืนมันต้องมีคนแบบอะไรเด็ดขาด นะเป็นคนที่ยืนหยัดจริงๆพูดอย่างตรงไปตรงมาแบบเนี้ยนะครับ จริงอยู่ว่าถ้าเราพูดแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นได้นะดี แต่ว่าถ้าการพูดแบบนั้นแล้วมันทำให้ อะไรก็เรียกว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนไปได้หรือทำให้เกิดความสับสนหรือเกิดเรียกความไม่มั่นใจในสิ่งที่เป็นหลักการศาสนา
คือสรุปไม่รู้ว่าไหนถูกกันไหนผิดอ่ะ
มันจะทำให้หมด
งงอยู่งั้นแหละ
งงกันไปหมดมันต้องพูดของจริงของถูกถึงแม้ว่าจะถูกต่อต้านหรือถูกอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมให้พี่ดูพี่น้องดูตัวอย่างจากหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ นะครับ ต้องพูด นะครับคือเนียดเราเนียดที่การพูดแบบเนี้ยบางครั้งก็ต้องใช้ความก้าวร้าวความรุนแรงอะไรบ้างก็แล้วแต่แต่เนียดเพื่อที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความรู้ให้ความเข้าใจ และบางครั้งให้พี่น้องที่มองต่างเนี่ยเข้าใจด้วยว่าเอาละคุณจะทำยังไงเรื่องของคุณ คุณจะเป็นกลุ่มไหนพวกไหนเรื่องของคุณแต่เราก็ต้องพูดต้องชี้แจงเพื่อปกป้องคนของเรา พี่น้องเข้าใจไหมครับเพื่อปกป้องคนของเราเนี่ยไม่ให้เข้าใจไปแบบที่คุณเข้าใจคุณจะเรียกร้องก็เรื่องของคุณคุณจะทำอะไรเรื่องของคุณ แต่ที่เราต้องพูดแบบนี้บางครั้งรุนแรงบ้างเพื่ออะไรเพื่อปกป้องอะไรเขาเรียกรักษาคนของเราเอาไว้ หะดีษของท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาสมิอตุนนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ท่านจาบิรได้งานบอกข้าพเจ้าได้ยินมากับหูเลยว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนไว้ว่า ลาตะซาลุฏออิฟะตุมมินอุมมะติ ยุกาติลูนะอะลัลฮักกิ ฎอฮิรีนะอิลายามิลกิยามะห์หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัลบุคอรี รอซูลบอกว่าไม่รู้แหละจะยังไงก็แล้วแต่ ในประชาชาติของฉันจะต้องมีคนที่ยืนหยัดชัดเจน พูดแบบหน่อมแนมพูดแบบสงวนท่าทีสงวนคำพูด น่าจะได้นะไม่น่าจะมีปัญหานะอะไรแบบเนี้ย ถ้ามีการพูดแบบนี้อยู่เสมอไปเนี่ยศาสนาไม่ยืนยะไม่อะไรไม่ยั่งยืน น่าจะเป็นไปได้วัลลอฮุตะอาลาเราไม่รู้สิ อะไรลักษณะแบบเนี้ยตอบแบบครึ่งๆกลางๆไม่กระจ่างแบบเนี้ยมันก็จะทำให้อะไรคนฟังเนี่ยสับสนแล้วก็เอาไปใช้อย่างไรอย่างสับสนทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนฉะนั้นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายังไงก็แล้วแต่จะต้องมีอยู่ในประชาชาติของฉันกลุ่มหนึ่ง ผมไม่ได้บอกนะต้องเป็นคนกลุ่มนี้กลุ่มไหนก็แล้วแต่ที่ยืนกุรอานเอาไว้ยืนซุนนะห์อย่างถูกต้องเอาไว้ยืนสะลัฟเอาไว้ ยูกอติลูนะอาลัลฮัก ถึงแม้จะต้องทำสงครามเพื่อปกป้องความจริงมันแรงกว่าพูดบนเวทีแบบนี้เสียอีกต้องสงครามกันนะ นี่มันมุกอตะลากันยูกอติลูนถึงขั้นต้องต่อสู้กัน ลงมือลงไม้กันก็ต้องสู้ถ้าเพื่อความจริงอ่ะ ลอฮิรีนะอิลาเยามิลกิยามะห์แล้วแบบเปิดเผยด้วยไม่ได้แอบไม่ได้ซ่อนไม่ได้พรางไม่ได้ลวงอะไรทั้งสิ้น จะต้องมีคนที่นำหน้าที่พูดของจริงแบบนี้ตรงไปตรงมาแบบนี้ยันวันกิยามะห์ถึงแม้จะมีเพียงแค่จำนวนหนึ่งที่พูดแบบนี้ก็ตามคนอื่นเขาพูดกันนิ่มคนอื่นเขาพูดสุภาพใช่สุภาพนะดี ไม่มีใครเถียงแล้วครับ
เขา เวลานั้นเขาจะเน้นว่า ต้องมารยาทไง
มารยาทก็ดีอินนัลลอฮะรอฟีกุนยุฮิบบุริฟกะ
แล้วเขาบอกว่า
อัลลอฮ์ทรงสุภาพ
คนที่ไปโจมตีเขาน่ะไม่มีมารยาท บางทีไปโจมตีเรื่องบิดอะมันไม่มีมารยาท
ก็ดูสิว่าเขาโจมตีแบบไหน <laughs> พี่น้องอย่ามองว่าอะไรก็ต้องเป็นมารยาทนะพี่น้องก็ดูแบบไหนเขาเรียกว่ามารยาท หะดีษที่สอง หะดีษที่สองพี่น้องเข้าใจแล้วนะหะดีษบทแรกมันต้องมีคนเปรี้ยงปร้างเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาชัดๆบ้าง รักษาศาสนาเอาไว้ได้ หะดีษของท่านเมื่อกี้บุคอรีนะหะดีษที่สองหะดีษของอิหม่ามมุสลิม จากท่านซาบาน อันซาบานกอลกอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลกล่าวว่า ลาตะซาลุฏออิฟะตุมินอุมมะติฎอฮิรีนะอะลัลฮัก ลายะดุรรุฮุมมันคซะละฮุมฮัตตายะตีอัมรุลลอฮ์วะฮุมกะซาลิก ความหมายของหะดีษ เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับเหมือนกันเลย จะต้องมีและจะต้องคงมีตลอดเรื่อยไปในประชาชาติของฉัน กลุ่มทำงานกลุ่มหนึ่งที่ทำงานศาสนาปกป้องศาสนา ลอฮิรีนะอะลัลฮัก แอบทำไม่ได้ต้องทำแบบเปิดเผยชัดเจน ให้มันอะไรให้มันกระจ่างกันไปเลยพูดแบบอะไร แค่อะไรให้มันทะลุปุโปร่งให้มันชัดเจนนะครับอย่างชัดเจน ลายะดุรรุฮุมมันคอซะละฮุม ฮัตตายะตียะอัมรุลลอฮ์ฉะนั้นใครจะมาคิดหักหลังเขาทำร้ายเขา ไม่ประสงค์ดีกับเขาก็ไม่สามารถทำอันตรายกับคนกลุ่มนี้ได้ ตอนนี้ให้พี่น้องคิดนิดหนึ่ง การพูดของดีนะมันไม่จำเป็นจะต้องหยาบ จำเป็นเลยครับต้องพูดหยาบพูดของดีของถูกอะฉะนั้นถ้าเราพูดของถูกแล้วเราพูดแบบมีมารยาทด้วยอัลฮัมดุลิลลาห์ดีที่สุดเลย รอซูลดี รอซูลพูดดีแต่ว่าคำพูดของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับจังหวะและก็เหตุการณ์แต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยกักขระไม่เคยสุภาพ นะครับไม่เคยไร้มารยาท นะครับนี่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกเอาไว้ ฉะนั้น ในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องไปเนี่ยนะครับ รอซูลุลลอฮ์สมบูรณ์ในเรื่องของเนื้อหาสมบูรณ์ในเรื่องของลักษณะวิธีในการนำเสนอและก็สมบูรณ์ในเรื่องของมารยาทเพียงแต่ว่า จินตนาการของพวกเรากันเองเนี่ย จินตนาการของเราของเราแต่ละกันเองเนี่ยอย่างสมมติคนที่ชอบสไตล์ของอาจารย์อามัดเฮ้อฮะเฮ้อฮะอะไรแบบเนี้ย อุ้ยคุณจูพูดสนุก เพราะอะไรล่ะเพราะพี่น้องคุ้นชินกับอะไรการพูดในลักษณะนี้ อาจารย์อเบดินทุบโต๊ะเปี้ยงถ้าไปพูดที่อื่นก็บอกครูดินไม่มีมารยาทอันนี้ผมไม่ได้พาดพิงในทางเสียหายแต่ว่าสังคมส่วนหนึ่งเขามองเป็นแบบนี้แต่มาสังคมบ้านเราเราอะไรเราไม่ได้ถือสาในเรื่องพวกนี้เป็นการอะไร acting เป็นการแสดงมีอารมณ์ร่วมของอาจารย์อเบดินเขา ฉะนั้นเราดูเนี่ยเราอย่าไปมองโดยมาตรฐานว่าถ้าพูดเสียงดังพวกไม่มีมารยาทก็ต้องพูดแหบๆงั้นน่ะแหละพูดค่อยๆงั้นแหละไม่ใช่ การพูดของจริงการพูดของถูกนั่นแหละคือมีมารยาทกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าพูดของผิดของไม่ถูกแต่พูดครับครับครับเพื่อรักษาหน้ารักษามวลชนรักษาน้ำใจคนอื่นเขาและยอมบิดเบือนของอัลลอฮ์น่ะเขาเรียกไร้มารยาท
โอ้โหแม่จันวันนี้ผมได้ คำคม
อัน
เยอะเลยการพูดของถูก นั่น
ไม่รู้ย้อนไม่ได้ละ
แม่ผมสรุปได้อีกนิดนึง ถ้าเราพูดของถูกเนี่ยเรามีมารยาทต่ออัลลอฮ์ ใช่ไหม
ครับ
ว่าอัลลอฮ์ว่าอย่างนี้รอซูลว่าอย่างนี้เนี่ยคนมีมารยาทแต่ถ้าพูดนิ่มนวลครับ ก็แล้วแต่พี่น้องกันแล้วกันก็ไม่รู้นะเพราะอุลามะก็มีสองฝ่ายแล้วถ้าจะผิดแล้วมันได้หนึ่งอะไรนะผิดได้หนึ่งถูกได้สองก็แล้วแต่นะ ทั้งที่รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องฟันธง
พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเนี่ยนะ อย่างที่อาจารย์อามัด ยกตัวอย่างไปเนี่ยเป็นมีวิธีการนำเสนอแบบนี้ในนักวิชาการจำนวนหนึ่งผมเองก็เป็นนักวิชาการที่นำเสนอในลักษณะเดียวกับที่อาจารย์อามัดยกตัวอย่างแต่ผมจะไม่ทิ้งเป็นปัญหาไว้ให้กับพี่น้อง ผมจะไม่ให้ปัญญาระดับของพี่น้องเนี่ยต้องเลือกและหนักใจทำกันบ้านเอง เวลาผมพูดเนี่ยผมให้หลักฐานของฝ่ายนี้หลักฐานของฝ่ายนี้พี่น้องไม่เชื่อไปดูเทปบรรยายของผมในทีวีในโทรทัศน์อันเดียวกันแหละนะและอะไรในวิทยุ ผมจะพูดในแนวฟิกมัซฮับนี้ว่าอย่างนี้อิหม่ามคนนี้ว่าอย่างนี้ด้วยหลักฐานด้วยเหตุผลและทัศนะที่ถูกต้องและมีน้ำหนักมากกว่าผมจะทำแบบนี้ทุกครั้ง
มีทางออก
ให้ข้อสรุปให้ข้อยุติที่เรามั่นใจว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องด้วยตัวบทและหลักฐานและผมก็ไม่อาธรรมกับฝ่ายไหน นี่คือความเป็นธรรมและผมทำมาแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยไร้มารยาทไหมเนี่ยกับครูบาอาจารย์อุลามะสมัยก่อนผมก็เคารพในเหตุผลในตัวบทหลักฐานผมก็นำเสนอไม่ใช่ว่าเลือกเสนอเฉพาะฝ่ายเราอย่างเดียวเราพวกคณะใหม่เอาเฉพาะซุนนะห์ พวกนั้นไม่เอาเปล่า ผมก็นำเสนอแบบนี้และแบบนี้ยังจะเรียกว่าไร้มารยาทไหม
แต่นี่เวลาไปสรุปปุ๊บพอบอกไม่ได้ไม่ได้ก็แบบเหมือนกับอย่างเรื่องบิดอะห์บางเรื่องที่เขาทำกันอะไรเงี้ยพอเวลาเราไปสรุปไม่ได้ไม่ได้ก็เรียนมาถึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณก็จะโจมตีไม่มีมารยาทเอามาพูด
เรียนมาเลยอีกเลยที่เขาว่าแต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่า จะให้พี่น้องเนี่ยนะครับเน้นกับสิ่งที่เป็นอะไร มารยาทจนกระทั่งบางครั้งลืมในสิ่งที่มันเป็นหลักการ นะครับคือสองอย่างเนี้ยมันจะต้องไปด้วยกันเผยแพร่ก็ต้องมีอย่างมีมารยาทในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงรอฟีกทรงสุภาพวะยุฮิบบุริฟกะและพระองค์ทรงโปรดทรงชอบพฤติกรรมที่สุภาพและอัลลอฮ์จะไม่ประทานความสำเร็จให้กิจกรรมหนึ่งกิจกรรมใดมากเท่ากิจกรรมที่เป็นไปด้วยความสุภาพ
ไปด้วยกัน ครับ
นี่คือหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นผมเองจึงพยายามที่จะพูดกับพี่น้องดีๆนะผมเองอาจจะเสียงไม่ดัง แต่ว่าสิ่งที่เป็นหลักการศาสนาคือผมเองอะยังไงล่ะ เสียงแบบไม่ได้คนละโทนกับอาจารย์ฟาริดคนละโทนกับอาจารย์อามัดผมก็ไปสไตล์ของผมแบบนี้แต่สิ่งที่วิทยากรทำทั้งหมดเนี่ยรอฮีรีนะอาลัลฮักของจริงก็คือพูดของจริงส่วนวิธีการใครจะพูดเสียงแบบไหนอันนั้นเรื่องของเสียงเรื่องของวิธีการแต่ถามว่าสิ่งที่เป็นอะไรหลักการและจุดประสงค์ไม่ได้พูดให้เฉยเฉยไม่ได้พูดให้อะไรเบี่ยงเบนไปทางนี้ทางหนึ่งทางใดเพื่อผลประโยชน์ในเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่ไม่ใช่ประโยชน์สูงสุดเพื่อศาสนาของเรา นะครับผมมั่นใจว่าใครคนที่เขามองว่าโอ้ยพวกสื่อมารยาทไม่ดี มันมาตรฐานของคุณแล้วมาตรฐานของอัลลอฮ์ล่ะ มาตรฐานของอัลลอฮ์ปกป้องศาสนานี่สำคัญกว่านะครับ